น้ำจ้าสามน้ำเนี่ยห้าสิบบาทจ้า
สามน้ำห้าสิบบาทเองเหรอ
ใช่จ้ะแต่น้ำเดียวอ่ะยี่สิบบาทนะสามน้ำห้าสิบจ้ะจะสดก็ได้หรือไม่สดก็ได้จ้ะ
หุยจะสดหรือไม่สดสามน้ำห้าสิบ พี่อะรุ่นใหญ่ขอสามน้ำห้าสิบละกันนะ
ได้เลยจ้ะ
ขอแบบสดสดไม่ต้องใส่ถุงนะน้อง
ได้เลยจ้ะพี่ รอแป๊บนะจ๊ะ
อย่านานนะเพราะว่าพี่อ่ะมีเวลาแค่สองชั่วโมง
โอเค
สามน้ำห้าสิบ วอร์มก่อนวอร์มก่อน
ได้แล้วจ้ะสามน้ำห้าสิบบาทแบบสดไม่ใส่ถุง
สามน้ำห้าสิบ พี่ก็นึกว่า น้องจะขายอย่างเงี้ย เออเออเอออย่างเงี้ย
แบบนั้นน่ะพี่ไม่ต้องซื้อฉันหรอก หล่อๆลำๆแบบพี่เนี่ย ฉันให้ฟรีจ้ะ
ตรงนี้แหละ ไม่ไหวแล้วเว้ย
ถอดเสื้อก่อนจ้ะพี่
โอ้ เกือบลืม
น้ำจ้าน้ำสามน้ำเนี่ยห้าสิบบาทเลยจ้า
สนใจครับ
สนใจฉันเหรอจ๊ะ
อ๋อสนใจน้ำอ้อยครับ
เอาเท่าไหร่ดีจ๊ะน้ำเดียวเนี่ยยี่สิบบาทส่วนสามน้ำอ่ะห้าสิบเท่านั้นจ้ะ
เอาสามน้ำ
ได้จ้ะรอแป๊บหนึ่งนะ นี่จ้ะ
เอาไปเลยจ้ะไม่ต้องทอน
เออ เดี๋ยวจ้ะ สนใจแต่น้ำอ้อยจริงๆเหรอจ๊ะ
อ๋อใช่ครับ
ไม่สนใจอย่างอื่นเหรอ ฉันไม่ได้ขายแค่น้ำอ้อยนะ อย่างอื่นฉันก็ขายอ่ะ
จริงเหรอครับ
จริงสิถ้าไม่เชื่อเนี่ยลองชิมดูได้ ทีนี้ก็ถอดเสื้อออกจ้ะ
อืมต้องถอดด้วยเหรอครับไหนบอกว่าจะพาผมมากินน้ำอย่างเดียวไง
ให้ถอดก็ถอดเถอะนะ
ก็ได้ครับ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันเข็มขัดพี่เพชรนี่หว่า ซื้อน้ำหน่อยครับ
ฉันไม่ขายแล้วอะค่ะได้เวลาเลิกงานแล้วฉันกำลังจะกลับบ้าน
งั้น ผมให้เพิ่มอีกสองพันเลย ช่วยผมหน่อยนะครับ
ก็ได้ค่ะแต่ว่าฉันมีเวลาไม่มากนะคะ
ไม่นานแล้วครับผมสัญญา
มาจ้ะ ทีนี้ก็ถอดเสื้อออก เฮ้ยตำรวจ เฮ้ย
เธอโดนจับแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ฉันไม่แค่เปลี่ยนผ้านิดหน่อยอะที่แท้ก็มาจากผ้านี่เอง
ปล่อย
เธอเอาตัวพี่เพชรไปไว้ที่ไหน
เพชรไหนฉันไม่รู้จัก
ก็พี่เพชรไง ผู้ชายที่เธอพาตัวเข้ามาจนเหลือแต่เข็มขัดไง
ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันไม่รู้เขาหายไปไหน
แล้วเธอเอาผ้านี่มาจากไหน
มีคนให้มาปล่อยฉันนะฉันไม่รู้ ฉันทำทุกอย่างนี้ก็เพื่อลูกของฉัน
ลูกเหรอ
ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ตามฉันมา ยายลูกฉันเป็นไงบ้างจ๊ะ
ไม่ดีขึ้นเลยจ้ะ นี่ยายเพิ่งให้กินยาไป หลับไปแล้วเนี่ย
ขอบใจยายมากนะจ๊ะที่ช่วยดูแลลูกฉันแทน
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ยังไงก็ช่วยๆกัน งั้นเดี๋ยวยายไปก่อนนะ
ที่ฉันต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่าลูกฉันไม่สบายฉันต้องหาเงินมารักษาลูกของฉันเขาไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ และอีกอย่างฉันก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณอย่าจับฉันไปเลยนะ ถ้าลูกไม่มีฉันน่ะแย่แน่ๆ
เรื่องนี้มันพออยู่กันได้ครับ แต่ว่าเราต้องเอาพวกผู้ชายผู้นั้นขึ้นมาก่อน
แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะ
พี่เพชร
เฮ้ยไอ้เกอร์นี่มึงมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะแล้วกูอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยผู้หญิงที่ขายน้ำอ้อยนี่หว่า
เออคือว่า พี่เพชรโดนดูดเข้าไปครับ แล้วก็กลายเป็นเงินพอผมสะบัดเนี่ยพี่ก็โผล่มานี่ไง
จริงเหรอวะ เป็นไปไม่ได้อ่ะ
ฉันขอโทษพวกคุณสองคนด้วยนะคะ ฉันทำไม่ดีกับพวกคุณเลยอ่ะ ฉันมันเห็นแก่ตัว พวกคุณสองคนช่วยยกโทษให้ฉันด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจแล้วว่าคุณทำไปเพราะอะไร เออ พวกเราสองคนนั้นไม่ถือโทษโกรธคุณหรอกครับ นี่ครับ พวกเราสองคนช่วยเหลือคุณ รับไว้นี่นะครับ เอาไปรักษาลูกคุณให้แข็งแรง
ฉันขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะคะ พวกคุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยอ่ะ ฉันขอให้คุณเจริญก้าวหน้านะคะ
แต่ผ้าผืนนี้เนี่ย ผมต้องขอเก็บไว้เป็นของกลางก่อนนะครับ
ค่ะ ฉันสัญญานะคะ ว่าต่อไปนี้ฉันจะทำมาหากินแบบสุจริต จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ขอบคุณพวกคุณสองคนมากนะคะ
หายไว้นะตัวเล็ก
กลับเข้าพาต่อ
เฮ้ย ไม่ต้อง ไป
แม่ได้เงินไปรักษาลูกแล้วนะ เดี๋ยวก็หายแล้ว ไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาด คนเราเกิดมาเพื่อผิดพลาด เรียนรู้และแก้ไขให้ชีวิตดีขึ้นอีกครั้ง